สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูอาการของคลิก 125i คันนี้นะครับ มีอาการเสียงเครื่องดังนะครับ ดังเวลาจอดแต่เวลาขี่เนี่ยเสียงเครื่องอาจจะ เงียบนะครับ ก็เป็นวิธีสังเกตแล้วก็ดูว่ารถของท่านเนี่ยมันอาการแบบนี้หรือเปล่านะครับ ก็จะแยกนะครับ คือ อาการแบบนี้มันก็จะมีประมาณว่าถ้าลูกสูบเคยเบรกหรือว่าอะไรน้ำมันเครื่องแห้งมันก็จะดังประมาณนี้นะครับ แต่คันเนี้ยมัน อันนี้บอกเกริ่นๆก่อนว่า รถคันเนี้ย ชุดกดโซ่ราวลิ้นเนี่ยเสียนะครับ พอเสียเนี่ยเสียงมันจะออกคล้ายๆลูกสูบเบรก พอลูกสูบเบรกเนี่ยมันจะมีเสียงนะครับ หรือว่าน้ำมันเครื่องแห้งมันก็จะมีเสียงนะครับ เสียงประมาณนี้เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะ เสียงก็ประมาณนี้นะครับ มันจะเสียงเหมือนโซ่ราวลิ้นนะครับ หรือว่า เครื่องยนต์ มันมีปัญหานะครับ มันก็จะเสียงประมาณนี้ แต่วิธีสังเกตหรือว่าให้รู้ว่าทำว่า ชุดโซ่ราวลิ้นเสีย เราจะเช็คยังไงนะครับ เราก็จะบิดเนี่ยบิดให้ทำงานนิดนึงนะครับ ถ้าเราบิดเมื่อไหร่แล้วเสียงเครื่องมันเงียบลงนะครับ ถ้าเสียงเครื่องเงียบลงเนี่ยแปลว่าชุดโซ่ราวลิ้นเนี่ย เสียชุดตัวกดโซ่ราวลิ้นเนี่ยเสียนะครับ เดี๋ยวเรามาเร่งนะครับ เนี่ย ก็คือเวลาเราเร่งเนี่ยเสียงเครื่องจะเงียบ ก็คือตอนขี่เนี่ยเสียงเครื่องจะเงียบนะครับ แต่ถ้าลูกเบรกเนี่ยต่อให้เราขี่หรือว่าเราผ่อนอยู่เนี่ยเสียงเครื่องมันจะดังลั่นเลยนะครับ อันนั้นก็คือลูกเบรกหรือว่าชุดโซ่ราวลิ้นมันหย่อนไปแล้วนะครับ แต่คันเนี้ยมันเครื่องยนต์ปกตินะครับ ชุดโซ่ราวลิ้นก็ปกตินะครับ ที่มันมีปัญหาคือชุด ตัวกดโซ่ราวลิ้นนะครับ ที่มันอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เสีย พอตัวนี้เสียนะครับ มันจะส่งเสียงเครื่องเสียงโซ่ราวลิ้นอ่ะมันจะออกมานะครับ ในรอบเดินเบานะครับ แต่เวลาเราขี่เนี่ยเสียง มันจะปกตินะครับ ขี่ได้ปกติ แต่ว่าเราจอดหรือว่าเราสโลว์รถเนี่ย มันจะทำให้เสียงเครื่องดังขึ้นมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะจับเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปก็จบนะครับ ก็อันนี้เป็นวิธีสังเกตดูคร่าวๆนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับ เสียงเครื่องประมาณนี้ ก็วันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีนะครับทุกคนนะ สวัสดีครับ